สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่คนคุยข่าวนะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันศิรินทิพย์ประทุมค่ะ วันนี้มีประเด็นมาพูดคุยกันในคนคุยข่าวแน่นอนค่ะ แล้วก็อย่าลืมว่าช่องทางการติดตามรับชมคนคุยข่าวของเรามีหลากหลายช่องทางด้วยกันนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมได้ผ่านทาง www.nbtcentral.com หรือว่าทาง Live NBT ภาคกลางก็ได้ทาง Facebook กันนะคะ หรือว่าจะติดตามช่องทางอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube รวมไปถึง TikTok นะคะ ใช้ชื่อเดียวกันเลยว่าคนคุยข่าวค่ะ แล้วก็ประเด็นวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะ ก็คือผลต่อเนื่องการฟื้นสัมพันธ์ไทยและซาอุนะคะ แน่นอนว่าการเดินทางไปเยือนซาอุดิอาระเบียครั้งนี้ถือว่าเป็นการฟื้นความสัมพันธ์กันทางการทูตในรอบ 32 ปี การเดินทางไปเยือนครั้งนี้แน่นอนว่าส่งผลดีให้เกิดขึ้นไม่น้อยเลยเช่นเดียวกันนะคะ ผลดียังไงบ้างค่ะ นายกรัฐมนตรีท่านมีการเปิดเผยนะคะว่าการฟื้นฟูความสัมพันธ์กับซาอุดิอาระเบียครั้งนี้จะเกิดโอกาสมากมายเลยสำหรับทั้งสองประเทศ ซึ่งก็จะนำไปสู่นโยบายรวมไปถึงการปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อสร้างโอกาสให้ประชาชน แล้วก็การฟื้นฟูประเทศหลังโควิดเร็วขึ้นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านการท่องเที่ยวค่ะการท่องเที่ยวระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบียจะสะดวกขึ้นนะคะ แล้วก็ส่งผลต่อความร่วมมือ ทั้งในด้านของอุตสาหกรรม การท่องเที่ยวอย่างรอบด้าน แล้วก็คาดว่าจะสามารถสร้างรายได้ให้ประเทศไทยไม่ต่ำกว่า 5,000 ล้านบาทต่อปี ส่วนในเรื่องของด้านแรงงานนะคะ ความร่วมมือแล้วก็โอกาสด้านแรงงานจะกลับมาอีกครั้งค่ะ โดยแรงงานที่มีศักยภาพจากประเทศไทยเองก็จะไปช่วยเติมเต็ม วิสัยทัศน์ซาอุดิอาระเบีย 2030 ผ่านโครงการก่อสร้างที่คาดว่าจะมีขึ้นเป็นจำนวนมากเลยนะคะ แล้วก็จะช่วยสร้างรายได้ให้กับประเทศด้วย ในส่วนของด้านอาหารค่ะ แน่นอนว่าเมืองไทยเองมีศักยภาพในการผลิต แล้วก็พร้อมส่งออกอาหารฮาลาลอยู่แล้วให้กับซาอุดิอาระเบีย แล้วก็ประเทศไทยอุดมสมบูรณ์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นผลผลิตทางการเกษตร การประมง ตรงนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีเลยนะคะสำหรับผู้ประกอบการด้านอาหารของไทยที่จะส่งออกตรงนี้รวมไปถึงด้านสุขภาพค่ะ ไทยก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์ที่ชาวต่างชาติโดยเฉพาะโซนตะวันออกกลางค่ะ นิยมเดินทางมารักษาที่ประเทศไทยก็ส่งผลให้เกิดการขยายตัวในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและความร่วมมือทางด้านของการแพทย์ ส่วนในเรื่องของด้านพลังงานค่ะคุณผู้ชม เกิดการร่วมวิจัยแล้วก็ลงทุนทั้งในรูปแบบพลังงานดั้งเดิม พลังงานสะอาด รวมไปถึงพลังงานหมุนเวียน โดย EEC ของไทยก็พร้อมรองรับในเรื่องของการวิจัยการพัฒนารวมไปถึงการลงทุนในอนาคต ยาวต่อเป็นไปกันที่ในด้านของการศึกษารวมไปถึงศาสนา ไทยเองมีโอกาสในการขยายการแลกเปลี่ยนด้านการศึกษานะคะ เนื่องจากซาอุดิอาระเบียก็เป็นประเทศที่มีความก้าวหน้าทางด้านวิทยาการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี นวัตกรรม พลังงานการก่อสร้าง รวมไปถึงเทคโนโลยีในเรื่องของการป้องกันประเทศ พูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศก็ต้องไปพูดถึงในเรื่องของความมั่นคง ซึ่งซาอุดิอาระเบียก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีอิทธิพลสูงเลยในกรอบขององค์กรความร่วมมืออิสลาม ตรงนี้ก็จะไปช่วยส่งเสริมนะคะในเรื่องของการแก้ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนใต้ ตามแนวทางสันติสุขก็คือ รวมไปถึงความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นด้านข่าวสาร ความมั่นคง การต่อต้านการก่อการร้าย ทีนี้มองไปถึงในเรื่องของด้านการกีฬา มันจะมีความร่วมมือนะคะ ทางด้านการกีฬาของทั้งสองประเทศที่มีความสนใจร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลก็ดี มวยก็ดี กอล์ฟก็ดี การแข่งรถก็ดี รวมไปถึง e-sport ด้วย แล้วก็เป็นโอกาสของไทยค่ะ ในเรื่องของการส่งเสริมมวยไทย ตอนนี้ที่เรียกได้ว่าเป็นที่นิยมที่ยอมรับมากขึ้นด้วยในภูมิภาคตะวันออกกลาง ส่วนสุดท้ายก็คือด้านการค้าและการลงทุน ตรงนี้เนี่ยนักลงทุนและ SME ไทยมีโอกาสในการทำธุรกิจ แล้วก็แสวงหาหุ้นส่วนทางการค้าได้นะคะ แล้วก็สะดวกขึ้นด้วย ทั้งในซาอุดิอาระเบีย และกลุ่มประเทศตะวันออกกลาง ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าตกแต่งภายในรวมไปถึงเฟอร์นิเจอร์ อย่างที่เราบอกกันเมื่อกี้ว่ามีนะคะก็คือธุรกิจอาหาร อุปโภคบริโภค สินค้าตกแต่งภายใน ซึ่งการส่งออกสินค้าของไทยไปซาอุเนี่ยก็จะมีประเภทรถยนต์ อุปกรณ์ แล้วก็ส่วนประกอบยานยนต์ตรงนี้เนี่ยมูลค่าการส่งออกเนี่ยประมาณ 214 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ อาหารทะเล อาหารกระป๋องแล้วก็แปรรูปตรงนี้ประมาณ 36 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้ก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ยาง ไม้แล้วก็ผลิตภัณฑ์ไม้ รวมไปถึงเครื่องกล ส่วนประกอบของเครื่องจักรกลต่างๆ ตรงนี้เนี่ยอยู่ในเรื่องของการส่งออกนะคะของไทยที่ลงทุนในซาอุนะคะ ต่อมาคุณผู้ชม ดูในเรื่องของซาอุดิอาระเบียที่เขาสนใจจะลงทุนในไทยอะไรบ้าง ในด้านพลังงานในพื้นที่ของ EEC เนี่ยซาอุดิอาระเบียบอกนะคะว่าพร้อมที่จะลงทุนประมาณ 300,000 ล้านบาท ในอุตสาหกรรม EEC ที่มีการนำเสนอนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมดิจิทัลนวัตกรรมขั้นสูง อุตสาหกรรมท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ อุตสาหกรรมการแพทย์ที่แม่นยำ อุตสาหกรรมอาหารแปรรูป อุตสาหกรรมพลังงานสะอาด และอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า EV ที่จะขับเคลื่อนบริบทเศรษฐกิจสีเขียวหรือว่า BCG นอกจากนี้ยังมีการลงนามความร่วมมือกันด้วย แล้วก็ขยายความร่วมมือหลายฉบับ มีการจับคู่เจรจาธุรกิจมากกว่า 500 คู่ แล้วก็มีการ คาดว่าด้วยนะคะว่ามูลค่าการค้าใหม่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมีอยู่ประมาณ 30,000 ล้านบาทด้วยกันนะคะ ไทยเองกับซาอุดิอาระเบียถือว่าเป็นคู่ค้าที่สำคัญด้วยกันนะคะโดยอยู่ที่อันดับที่ 17 ในตลาดโลก แล้วก็เป็นอันดับที่ 2 ในตะวันออกกลางค่ะ โดยไทยเนี่ยส่งออกเพิ่มขึ้นนะคะอยู่ที่ประมาณ 37% คิดเป็นมูลค่ารวมกว่า 71 ล้านบาท ส่วนไทยเนี่ยนำเข้าเพิ่มขึ้น 37.69% ค่ะ ก็เป็นมูลค่ารวมกว่า 251,727 ล้านบาทเช่นเดียวกันนะคะ อย่างไทยเนี่ยส่งออกอะไรบ้างก็ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ชิ้นส่วนเครื่องปรับอากาศอาหารอัญมณีเครื่องประดับไม้ผลิตภัณฑ์จากไม้แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากยาง ส่วนการนำเข้าค่ะก็ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันดิบ น้ำมันสำเร็จรูปก๊าซธรรมชาติรวมไปถึงเคมีภัณฑ์นะคะ ในเรื่องของการท่องเที่ยว ก่อนโควิดค่ะ 30,000 คนต่อปีแต่ว่าปี 2565 100,000 คนต่อปียอดนักท่องเที่ยวเนี่ย 100,000 คนต่อปีในปี 2565 ถือได้ว่าเป็นประวัติการแล้วนะคะที่สูงสุดสร้างรายได้เนี่ยประมาณ 8,000 ล้านบาทแล้วก็ทิศทางเนี่ยถือว่ายังแรงต่อเนื่องเช่นเดียวกันสำหรับในปี 2566 ททท.นะคะมีการคาดการเป้านักท่องเที่ยวซาอุดิอาระเบียที่จะเข้ามาประเทศไทยเนี่ยอยู่ประมาณ 150,000 คนแล้วก็คำนวณรายจ่ายต่อทริปเนี่ยรายละประมาณ 80,000 บาทคาดว่าจะสร้างรายได้ทางการท่องเที่ยวเนี่ยกว่า 12,000 ล้านบาทด้วยกันกับการเข้ามาท่องเที่ยวในไทยนะคะ ส่วนผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมอย่างที่เราบอกค่ะคุณผู้ชมมันสำเร็จอยู่แล้วชัดเจนได้อยู่แล้วจากการฟื้นความสัมพันธ์กันในรอบ 32 ปีนี้โดยโอกาสสำคัญค่ะในการขยายความร่วมมือก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวสังคมรวมไปถึงแรงงานอันนี้เนี่ยค่ะเป็นผลเลยจริงๆจากในเรื่องของการ สานความสัมพันธ์ระหว่างกันนะคะไปดูกันอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมขาในเรื่องของการทดสอบระบบโดรนทางการแพทย์ที่จะไปช่วยในการขนส่งยาเวชภัณฑ์ข้ามทะเลซึ่ง ทางสาธารณสุขเองนะคะเขาบอกอยู่แล้วว่าตอนนี้เนี่ยพยายามอยู่แล้วที่จะนำเทคโนโลยีต่างๆมีการนำระบบดิจิทัลต่างๆเข้ามาอยู่ในการพัฒนาระบบในเรื่องของการทำสุขภาพนะคะก็มีการนำมาสนับสนุนในเรื่องของการทำเทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัลอย่างเช่นในเรื่องของการยกระดับบริการสุขภาพให้ก้าวหน้าแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นเป็นการเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงบริการโดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะคะ ในเรื่องของการทำตรงนี้นะคะเป็นการพัฒนาอากาศยานไร้คนขับสนับสนุนภารกิจทางการแพทย์มีการจัดตั้งคณะกรรมการมาศึกษามาวิเคราะห์มาวิจัยรวมมาถึงพัฒนาระบบอากาศยานไร้คนขับหรือที่เราเรียกว่าโดรนนะคะ เอามาทำอะไรบ้างมารักษาความปลอดภัยมาขนส่งทางอากาศยานมาทำระบบโครงสร้างพื้นฐานนะคะมาทำในเรื่องของการขนส่งทางอากาศ พอพูดคุยกันแบบนี้แล้วเนี่ยก็ไปเสนอต่อคณะกรรมการขับเคลื่อนในส่วนของการพัฒนาระบบสุขภาพดิจิทัลค่ะ ทีนี้เนี่ยมีการทดสอบด้วยนะคะการบินโดรนทางการแพทย์ถือว่าเป็นครั้งแรกในไทยที่จังหวัดสตูลทำไมต้องที่จังหวัดสตูลก็เพราะว่าเขามีการกำหนดให้จังหวัดสตูลเนี่ยเป็นพื้นที่ sandbox ในการทดสอบรูปแบบแล้วก็มีการเอาวิธีการใช้อากาศยานไร้คนขับมาใช้โดยการทดสอบถ้าเกิดคุณผู้ชมมองนะคะก็คือว่าใช้โดรนในการบินข้ามทะเลขนส่งยาและก็เวชภัณฑ์ไปโดยขาไปเนี่ยค่ะ เอาวัคซีนบาดทะยักไปคุณผู้ชมขาแล้วก็ไปที่ไหนจากโรงพยาบาลสตูลไปยังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปูยู ก็คือ12 กิโลเมตรส่วนขากลับนะคะจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปูยูเนี่ยค่ะ เอาเลือด กลับมาที่โรงพยาบาลสตูลระยะทางรวม12 กิโลเมตรด้วยกันนะคะ ก็มีการเนี่ยแหละค่ะขาไปเป็นวัคซีนขากลับเป็นเลือดใช้ทีมของ Skyport จากประเทศสิงคโปร์นะคะมาร่วมในการควบคุมโดรนตรงนี้ ในส่วนของโดรนตัวนี้มีอะไรที่พิเศษบ้างเป็นโดรนจาก Skyport ค่ะชื่อว่าโดรนรุ่นนะคะ Swoop Kookaburra Mark 3 มีความพิเศษยังไงตัวเครื่องมีน้ำหนัก17 กิโลกรัมค่ะสามารถบรรทุกน้ำหนักได้3 กิโลกรัมด้วยกันความเร็วสูงสุดที่บินได้68 กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะเวลาในการบินต่อเนื่องได้68 นาทีก็คือชั่วโมงเศษๆนะคะฝ่าฝนได้ไม่เกิน10 มิลลิเมตรต่อชั่วโมงอันนี้เป็นความพิเศษของโดรนตัวนี้นะคะ โดรนทางการแพทย์ตามมาตรฐานสากลเป็นยังไงบ้างก็คือแน่นอนว่าต้องเป็นไปตามมาตรฐานสากลอยู่แล้วแล้วก็ผ่านการอนุญาตจากสำนักงานการบินพลเรือนผ่านการอนุญาตจากสำนักงานกสทช.แล้วก็มีการควบคุมการบินผ่านดาวเทียมทีนี้เนี่ยก็จะสามารถปฏิบัติการบินได้ทุกพื้นที่ในประเทศแล้วก็ที่ผ่านมานะคะคณะทำงานพัฒนาต้นแบบอากาศยานไร้คนขับแบบนี้เนี่ยยังสนับสนุนภารกิจทางการแพทย์ที่ได้มีการทดสอบการบินนะคะ Quality Test ขนส่งเลือดร่วมกับ Vertical Team ด้วยนะคะอันนี้เป็นในเรื่องของโดรนทางการแพทย์ที่เราพูดคุยกันคุณผู้ชมความร่วมมือที่เกิดขึ้น ก็คือกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขอันนี้แน่นอนอยู่แล้วเจ้าภาพจังหวัดสตูลค่ะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูลโรงพยาบาลสตูลเทศบาลเมืองสตูลองค์การบริหารส่วนตำบลนี่แหละค่ะตำมะลังแล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลปูยูนอกจากนี้ตำรวจภูธรจังหวัดสตูลก็เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญค่ะที่เข้ามาร่วมในภารกิจนี้ค่ะ เนี่ยนะคะก็เป็นการทดสอบเมื่อการทดสอบสำเร็จใครจะได้ประโยชน์บ้างแน่นอนเลยค่ะประชาชนในพื้นที่ห่างไกลได้แน่นอนอยู่แล้วในการเข้าถึงยาเข้าถึงเวชภัณฑ์และการรักษาได้อย่างรวดเร็ว หากเกิดเหตุภัยพิบัติสามารถใช้โดรนตัวนี้นะคะที่จะส่งยาวัคซีนเลือดเซรุ่มต่างๆนำไปใช้ได้เป็นโมเดลกลางอีกด้วยในการปฏิบัติการในพื้นที่อื่นทั่วประเทศไทยนะคะ นี่แหละค่ะก็เป็นการทดสอบระบบโดรนทางการแพทย์ในการขนส่งยาเวชภัณฑ์ข้ามทะเลนะคะนี่เป็นประเด็นที่ดิฉันจะมาพูดคุยกับคุณผู้ชมนะคะแล้วเดี๋ยวไปพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกับคุณพาชิซิเต็งที่จะมาร่วม เล่าประเด็นร้อนกับคุณผู้ชมอีกค่ะ
พี่ครับพี่ครับพาผมไปเช็คผลโอเน็ตหน่อยนะพี่ด่วนเลย
แท็กซี่ ส่งฉันไปเช็คเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหน่อยสิ
ผมก็รีบไปเช็คเครดิตบูโรไปส่งผมหน่อย
นุ่มช่วยพาลุงไปเช็คยอดเงินสมทบชราภาพหน่อย
เอางี้ ไปพร้อมกันหมดนี่แหละ ไปด้วยทางรัฐ ทางรัฐ ทางรัฐ
ทางรัฐแอปพลิเคชันใหม่ที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นติดต่อหน่วยงานรัฐสะดวกปลอดภัย เชื่อมโยงบริการของภาครัฐ เร็วง่ายครบจบทุกเรื่องรัฐ ทางรัฐถึงรัฐช่องทางเดียวง่ายจบครบทุกช่วงวัย โหลดเลย
ร่วมพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแล้วก็สวัสดีคุณสุรินทร์ทิพย์ช่วงที่แล้วด้วยขออนุญาตมาแทรกในช่วงนี้เพราะว่าบังเอิญเมื่อวานเล่าค้างเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของหุ้น ITV ของคุณพิธาหลังจากที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยก็มีการยกคำร้องไม่รับคำร้องเลยของ3นักร้องชื่อดังที่สุดในประเทศไทยในวงการการเมืองเนี่ยไม่รับเลยแล้วก็เลือกใช้วิธีการในการ ที่จะไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญด้วยตนเองด้วยช่องทางของมาตรา 82 ของรัฐธรรมนูญด้วยความผิดประมวลกฎหมายในเรื่องของพรป.
เลือกตั้งปี 61 นะครับมาตรา 151 วันนี้เมื่อวานค้างอะไรไว้ดูกันให้จบนะครับขมวดประเด็นของสำนักข่าวอิสราก่อนเขามีการรวบรวมต่อข้อคำถามต่างๆแล้วก็ตอบมา ข้อคำถามแรกที่สำคัญที่สุดต่อเรื่องนี้คุณไม่ต้องไปถามเรื่องอื่นเอาเรื่องนี้พิธาถือหุ้นหรือเปล่าถือไหม ดู2อันนี้ อันแรกเอกสารบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น ของบริษัท ITV จำกัดมหาชน ที่มีการไปนำส่งต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้า DBD เนี่ยที่เขาบอกกันเนี่ย เอกสารบัญชีรายชื่อนี้มีพิธาถือหรือเปล่า มี พิธาถือครองหุ้น ITV 42,000 หุ้น ตั้งแต่ปี นู่นน่ะ5051น่ะ จนถึงล่าสุดปี 66 นี่เลยถือยาวมาเลยนะครับนอกจากบัญชีรายชื่อยังมีแบบบมจ. 006 ที่อ้าวถ้าเป็นผู้จัดการมรดกเนี่ยมันจะต้องมีระบุว่าผู้จัดการมรดกแต่ปรากฏพอไปดูบมจ. 006 ของ ITV ไม่มี นะครับนี่คืออิสรารวบรวมมานะครับ นอกจากถือหุ้นจริงไหมถือจริงนะครับทีนี้คำถามต่อมาแล้วหุ้นที่ว่าคือบริษัท ITV จำกัดมหาชน ประกอบกิจการสื่อมวลชนหรือไม่ ดูอะไรบ้างครับดู5อย่าง อย่างแรกครับบมจ. ITV จดทะเบียนเมื่อไหร่ 20 ตุลาคมปี 41 ครับ สถานะปัจจุบันยังอยู่ไหมเนี่ยบมจ. ITV ยังอยู่ ยังเปิดดำเนินการอยู่บริษัทนี้ยังอยู่นะครับ ข้อที่2ครับ นอกจากเรื่องของสถานะบริษัทจดวัตถุประสงค์ไว้อะไรบ้างโดยปกติถ้าหากว่าคุณเคยดูในเรื่องของการจดบริษัทวัตถุประสงค์เขาจะเขียนครอบคลุมไปหมดนะครอบจักรวาลคือมันเป็นถ้อยคำที่กำหนดไว้สำเร็จรูปนะแล้วแน่นอนก็เกิดแบบนั้นกับ ITV เหมือนกันวัตถุประสงค์ของ ITV จดไว้ 45 ข้อปรากฏว่าพอไปดูอย่างละเอียดแล้วสแกนดูแล้วมีที่เกี่ยวข้องกับสื่อ 5 ข้อครับนี่คือตัวอย่างเช่นข้อวงเล็บ 40 ประกอบกิจการรับบริการดำเนินกิจการสถานีวิทยุโทรทัศน์ก็คือตอนที่เขาทำสถานีโทรทัศน์ ITV เนี่ยคือวัตถุประสงค์ข้อนี้ส่วนเรื่องที่3ครับ งบการเงินนะเวลาบริษัทเอกชนต่างๆนำเสนองบการเงินนำส่งเนี่ยเขาจะต้องมีการระบุในใบป่าหน้าเอกสารแนบเนี่ย ต้องระบุประเภทธุรกิจ นะอันนี้เนี่ย อิสรายกมาปี 65 คือล่าสุดเลยที่เสนอตอนปี 66 เนี่ยปรากฏว่าบริษัท ITV จำกัดมหาชนระบุประเภทธุรกิจของตัวเองว่าสื่อโทรทัศน์ นะครับส่วนที่เป็นสินค้าและบริการของคุณขายอะไรบอกว่าขายสื่อโฆษณา และผลตอบแทนจากการลงทุนคือการไปซื้อหุ้นที่นู่นที่นี่กองทุนนั้นกองทุนนี้ได้ผลกำไรกลับเข้ามา นี่แหละฮะส่วนเรื่องนี้เนี่ยความจริงมีรายละเอียดนะบางคนอาจจะมองว่าเป็นข้อพิรุธด้วยซ้ำเพราะว่าปีก่อนๆหน้าเนี่ยไม่เห็นจะบอกว่าตัวเองเป็นสื่อทำไมอยู่ๆเพิ่งจะมาบอกว่าตัวเองเป็นสื่อโทรทัศน์อันนี้ก็ไม่ได้ลงลึกแต่ว่าสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มได้นี่ก็เล่าให้ฟังส่วนอีก2อย่างนะครับที่จะต้องดูว่าเป็นสื่อหรือเปล่าคืองบการเงินล่าสุด นะยังมีไหม โอเคละมีแหล่งที่มารายได้แล้วมีรายได้เข้ามาจริงหรือเปล่า มีรายได้รวมปี65คือล่าสุดจริงๆเนี่ยคือ19ล้านกว่าบาทแล้วก็กำไรด้วย นอกจากนั้นงบการเงินปีล่าสุดบอกดำเนินการค้าตามปกติกับบริษัทใหญ่และกิจการที่มีความเกี่ยวข้องกัน ITV ยังอยู่บริษัท ITV ยังอยู่ ทีนี้ดูเรื่องนี้ต่อครับ ที่ค้างเอาไว้ข่าวที่แล้วแล้วผมบอกว่าเรื่องนี้สำคัญ มีหลายคนไม่เข้าใจแล้วก็พยายามที่จะนำเสนอความไม่เข้าใจนั้นออกสู่สาธารณะ ค่อยๆดูอย่างนี้นะครับ นี่คือบริษัท ITV จำกัดมหาชน ผมใส่ไว้เป็นสีเขียวนะฮะ นี่คือธุรกิจสื่อแน่นอนครับเขาจดทะเบียนอย่างที่ย้อนไปเมื่อสักครู่นี้สำนักข่าวอิสราบอกแล้วนะครับวัตถุประสงค์เขา45 ข้อมี5ข้อเขาบอกเขาเป็นสื่อ ในงบการเงินเขาระบุชัดเจนเขาเป็นประเภทอะไรครับบริษัทสื่อโทรทัศน์ นี่นะครับบมจ. ITV แล้วบมจ. ITV นี้ซึ่งเป็นธุรกิจสื่อเนี่ยอยากจะไปทำ สื่อโฆษณา อยากจะไปทำวิทยุทำหนังสือพิมพ์ทำอะไรก็ได้ครับจะไปขายกล้วยปิ้งขายกล้วยทอดได้หมดเลยครับ ใน question mark เนี่ย คุณอยากจะไปทำอะไรก็ได้หนึ่งในนั้นที่เขาทำคือสถานีโทรทัศน์ ITV ครับ ทางนู้น แล้ววันนี้ ที่ถามว่าสถานีโทรทัศน์ ITV จะดูมันกดช่องไหนเนี่ย มันกดไม่ได้เพราะไม่มี เพราะฉะนั้น ITV ตรงนู้น ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้ว แต่บริษัท ITV อยู่นี่ครับยังอยู่เนี่ย ยังไม่ได้จดทะเบียนเลิก แล้วปัญหาคืออะไรครับ ปัญหาคือคุณพิธามาถือหุ้นบมจ. ITV ถือเท่าไหร่ครับ 42,000 หุ้น แล้วก็จะมีข้อต่อสู้ว่าเอาถือแทนไม่ใช่ของผมไม่ใช่ของผมโดยตรง เป็นการถือแทน ผู้ที่ได้รับมรดกคนอื่นเป็นผู้จัดการกองมรดก 42,000 หุ้นนี้เป็นของคุณพ่อ คุณพ่อเขาเสียชีวิตแล้วก็ตกมาเป็นของคุณพิธาในฐานะผู้จัดการ ถือแทน นะแล้วที่ตั้งคำถามว่าถือแทนหรือไม่เนี่ยเป็น question mark เพราะว่า ในเอกสารไม่มีระบุว่าคุณเป็นผู้จัดการไง เข้าใจชาร์ตนี้ก่อน นะเข้าใจชาร์ตนี้ก่อนแล้วที่บมจ. ITV ยังอยู่ทุกวันนี้เขาอยู่เพื่ออะไร เพื่อสู้คดีกับสปน.ครับสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีสู้เพื่ออะไร เขาอยากจะดำเนินธุรกิจสื่อ อยากได้ใบอนุญาตทีวีคืน นู่นครับสถานีโทรทัศน์ไอทีวีทางนู้นเขาอยากได้คืน แล้วให้ข้อมูลสำคัญเขาชนะมาตลอด นะ ก็นึกสภาพไม่ออกกันเหมือนกันว่าถ้าหากว่าสู้ไปสู่ที่สุดแล้วถ้าหากว่าชนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจริงๆเนี่ยแล้วไอทีวีมันจะต้องกลับมาออกอากาศเนี่ย มันจะใช้ช่องทางไหนในการออกอากาศเพราะว่า UBC ก็ไม่มีแล้วปัจจุบันนี้เอาแบบมาตรฐานที่สุดก็ทีวีดิจิตอลใช่ไหมครับที่เรารับชมกันอยู่เนี่ย ช่อง3ช่อง5ช่อง7ช่อง9จนถึง PPTV ช่องสุดท้ายช่อง36เนี่ยนั่นคือทีวีดิจิตอล ระดับประเทศมีแต่ระบบแบบนั้นแล้วถามว่าถ้าหากว่าจะให้กสทช.ไปจัดสรรคลื่นความถี่ให้เนี่ยได้ไหมยังไม่ได้ ยังเข้าใจว่าอยู่ในกรอบ 7-8 ปีทำไม่ได้ ทีวีดิจิตอลต้องมีเท่านี้แล้วไอทีวีมันจะกลับมาได้ยังไงหมายถึงสถานีโทรทัศน์ไอทีวีทางนู้นจะกลับมาได้อย่างไรอันนี้น่าสนใจส่วนบมจ. ไอทีวียังอยู่เคยอยู่ตั้งแต่ปี 41 วันนี้ก็ยังอยู่พรุ่งนี้ก็ยังอยู่ถ้าตราบใดที่ยังไม่จดทะเบียนเลิกเขายังอยู่ตรงนี้ครับแม้ว่าสถานีโทรทัศน์ไอทีวีไม่มีแล้วนี่เข้าใจหรือยังฮะเข้าใจเรื่องนี้หรือยัง คุณพิธาไม่ได้ถือหุ้นสถานีโทรทัศน์ไอทีวีนะครับคุณพิธาถือหุ้นบมจ. ไอทีวี นะฮะทีนี้ ถ้าจะสู้เนี่ยมันต้องสู้ยังไง มันไม่ใช่สู้ว่าสถานีโทรทัศน์ไอทีวีโอ้ยมันปิดไปแล้วรู้ปิดแล้วมันต้องสู้ว่า นี่เป็นบริษัทสื่อหรือเปล่านี่หนึ่ง หรือต้องสู้ว่า นี่เป็นหุ้นของคุณหรือเปล่าสู้ว่าไม่ใช่ไง ไปสู้เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับทางนู้น นะ นี่ผมหมายถึงกองเชียร์นะแต่ถ้าหมายถึงว่าถ้าคนที่ทำงานกฎหมายให้เขาต้องทราบแล้วแหละว่าในกระบวนการทางศาลต้องสู้ยังไง อันนี้ชัดเจนนะเข้าใจแล้วนะ <laughs> นะเอาส่วนแนวทางสมมติมันโดนคดีขึ้นมาแหละ มีแนวทางไหนบ้างตอนที่แล้วผมเล่าให้ฟังไปแล้วเหมือนคุณธนาธรเลย นะมีสองทางแยกเหมือนกันแนวทางที่หนึ่ง คุณพิธาถ้าหากว่าโดนคดีก่อนที่จะรับรองสส คือโดนคดีวันนี้โดนคดีพรุ่งนี้โดนคดีเมื่อรืนนี้ วันไหนก็ตามที่กกต.ยังไม่รับรองสส กกต.ก็ต้องใช้ช่องทางของรัฐธรรมนูญมาตรา 82 ประกอบรัฐธรรมนูญฟันผิดเรื่องของมาตรา 151 ประกอบมาตรา 42 วงเล็บ 3 คือเรื่องถือหุ้นสื่อเนี่ย แล้วปลายทางก็จะไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญ ถ้าหากว่าผิด ไปสู้ต่อคดีอาญามีคดีอาญาต่อแน่นอนเหมือนคุณธนาธรเลย นะ ถ้าผิดแปลว่าอะไรครับแปลว่า ไม่มีคุณสมบัติแล้วคุณดันไปสมัคร นะจะถูกตัดสิทธิ์ถูกอะไรก็ตามนะที่บอกไปแล้ว นะแล้วหลังจากนั้นถ้าผิดจริงศาลรัฐธรรมนูญบอกผิดคุณไม่มีคุณสมบัติกกต.จะไปทำเรื่องของคดีอาญาต่อ ไอ้นี่หนักฮะ โทษจำคุกโทษปรับ นะเยอะเลย แต่ถ้าศาลรัฐธรรมนูญบอกไม่ผิดล่ะบอกไอทีวีมันไม่ใช่สื่อหรอกหรือว่า หุ้นนั้นไม่ใช่ของคุณพิธาก็รอดครับกลับบ้าน กลับบ้านรอเข้าสภาครับเป็นสส แล้วก็รอพรรคก้าวไกลเสนอเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในสภา นะฮะก็จบเลยมี2ทางแยกส่วนแนวทางที่2หลังรับรองสสครับอันนี้เป็นแนวทางที่ในวงการการเมืองเรามีการพูดถึงกันนะครับ คือกกต.รับรองไปก่อน รับรองคุณพิธาให้เป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลไปก่อนแล้วค่อยไปฟันเอาทีหลัง ถ้าใช้แนวทางนี้กกต.จะมีช่องทางยังไงครับกกต.ก็ต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญคนละมาตรากับเมื่อกี้ เพราะเป็นคนละช่วงเวลากัน กกต.ต้องใช้รัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 3 ถ้าเคยดูตอนที่แล้วคือเมื่อวานนี้คุณจำตัวเลขนี้ได้ไหม 98 วงเล็บ 3 มันเคยเกิดขึ้นกับใครครับซ้ำรอยเลยครับคุณธนาธร เหมือนกันเลย ถ้าโดนช่องนี้นะครับปลายทางเหมือนกันครับทุกเรื่องต้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญถ้าผิด ถูกตัดสิทธิ์อะไรก็ตามโดนคดีอาญาด้วย นะฮะ โดนคดีอาญาด้วยก็ต้องไปสู้กันในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมนะหรืออาจจะไม่ต้องสู้แบบคุณธนาธรก็ได้เพราะคุณธนาธรนี้ไม่ได้โดนคดีอาญานะเกือบโดนคืออัยการสั่งไม่ฟ้องซะอย่างนั้นหรือแหมอย่าไปคิดแต่เรื่องโดนอย่างเดียวอาจจะไม่โดนก็ได้ถ้าไม่โดน ไม่โดนในเรื่องของขาดคุณสมบัติก็รอด เป็นสสต่อเพราะเป็นแล้วนะอันนี้หลังจากที่กกต.รับรองสสแล้วเห็นไหมฮะ แหมมันมีแนวทางแต่ที่โดนก็มีอีกหลายคนที่บอกว่าน่าจะรอดนะในเรื่องของมาตรา 151 เรื่องถือหุ้นสื่อเนี่ยมีบางคนบอกว่าพอโอนไปแล้วเนี่ยมันอาจจะมีผลย้อนหลังไปจนถึงวันที่ได้มาเลยเสมือนหนึ่งว่าไม่เคยถือมาก่อน แล้วอาจจะรอดแล้วก็มีการคาดการณ์ไทม์ไลน์ด้วยว่าน่าจะตกตั้งแต่ชั้นกกต.ในช่วงเวลาประมาณสัก 30-45 วัน หนึ่งในนั้นที่เชื่ออย่างนั้นคือคุณอลงกรณ์พลบุตรอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนละขั้วเลยแต่ท่านบอกว่าท่านก็ต้องว่ากันด้วยเรื่องของความยุติธรรมเรื่องของกฎหมายท่านมองว่ารอดก็ไม่ทราบเหมือนกันเพียงแต่ที่มารายงานตรงนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นกับปรากฏการณ์เรื่องของคุณพิธาและว่ากันว่านี่จะเป็นดาบประหารหรือไม่ก็ติดตามกันไม่นานนี้แหละครับคงจะได้ทราบไม่ว่าจะเป็นก่อนรับรองสสหรือหลังรับรองสสมีแนวทางประมาณนี้ครับนี่คือคนคุยข่าววันนี้นะครับผมพร้อมด้วยคุณสุรินทร์ทิพย์มาช่วงที่แล้วลาเลยนะครับสวัสดีครับ